ก้านาทีสี่ชั่วโมง โอ้ยพี่อุพี่อุ อีกเก้านาทีสี่ชั่วโมงพี่อุ ทำซูชิขายเถอะพี่อุเอ้ย เออ เป็นลม ไม่ต้องทำทุเรียนขายนะคะทุกคนทำซูชิเหมือนพี่อุขายเถอะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะถ้าวันนี้เอ็มไม่ได้ไปเว้นบ้านใครเป็นลมค่ะ ปวดแขนค่ะ วันนี้ขอพักการเว้นหนึ่งวันนะคะ <laughs> ได้เลยพี่ชายได้เลยเดี๋ยวหนูไล่ใส่หัวไปเลย <laughs> เอ้ยย่าหลิน ที่จริงมันได้แหละแหละย่าหลินแต่เอ็มว่าขออีกสักสิบนาที ขออีกสิบนาทีย่าหลิน มันควรไม่ไปแล้วย่าหลิน คนน่ะควรไม่ไปแล้วย่าหลิน <laughs> ไม่ใช่ทุเรียนควรไม่ไปนะคนน่ะควรไม่ไปแล้วย่าหลิน ทุกคนมาเร็วมาเร็วจ้ามาเร็วจ้าเสร็จแล้วจ้ามาดูปิดจ็อบเร็ว มาดูปิดจ็อบเร็วทุกคนมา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 จ้ามาจ้า คุณยายบุญบอกมาจ้ามาจ้า มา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 ดูทุเรียนกวนค่ะ มาเร็วมาเร็วจะปิดแล้วนะคะจะปิดจ็อบแล้วค่ะทุกคนจะปิดจ็อบแล้วค่ะ มาดูทุเรียนเร็วจะปิดจ็อบแล้วจะปิดจ็อบทุเรียนแล้วนะคะทุกคนมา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  โอ้ใช่ลืม พี่ชัดชัยผู้ชายสร้างโอ้ยขอบคุณค่ะใช่ใช่ย่าหลินเดี๋ยวเดี๋ยวไฮไลท์ก่อน เอ็มไม่ค่อยได้ใช้ไฮไลท์ไงย่าหลิน เอ้าวันนี้มีฟองอากาศด้วยย่าหลินนี่โม้ด้วยฟองอากาศว้ายทุกคนไม่มีฟองอากาศมานานแล้ว ป๊าดโต วันนี้มี ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคนมาเร็วมาเร็วค่ะปิดจ็อบค่ะปิดจ็อบทุเรียนกวนนะคะสี่ชั่วโมงค่ะทุกคน คนก็จะกลิ้งแล้วค่ะทุกคน คนก็จะกลิ้งแล้ว มาเลยค่ะทุกคน นั่นแน่วันนี้มี นี่มีฟองอากาศด้วยพี่นั่น พี่นานนานๆฟองอากาศมาสักทีโอ้เจ้า ฟองอากาศไม่เคยมา อุ้ยหกเดือนผ่านไปฟองอากาศไม่เคยมาวันนี้ฟองอากาศมาเลยคนจนฟองอากาศมาเลย ป๊าดโต คนจะกลิ้งแล้วพี่น่าน กระทะก็จะกลิ้ง ทุเรียนกวนก็กลิ้งคนก็กลิ้งแล้วแหละ <laughs> พี่จัดใจพี่น่านนครวนายเยทิพย์บอกพี่น่านสีสวยน่ากินขอบคุณก้าย่าลิน เห็นไหมเอ็มคนจนแบบว่า ได้มาเลยอ่ะฟองอากาศเขาเห็นใจเอ็มอ่ะ เออเนาะ สี่ชั่วโมงแน่นอนจริงๆพี่น่านทุเรียนกวน เห็นไหมขอเอ็มกวนไม่ติดกระทะด้วยนะทุกคนเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมไม่ได้โม้นะทุกคนเห็นไหมคะว่าไม่มีคราบกระทะเลยนะ ไม่มีตังเมให้ทุกคนทานนะคะ แม่ค้าขี้เหนียวค่ะเห็นไหมตังเมก็ไม่มีให้ลูกค้าทานเลย ปกติปกติมันจะมีตังนะทุกคนนะเอ็มกวนไม่มีตังนะเห็นไหม พี่น่านบอกน้องทิพย์อะไร ผลของฟาร์มสำเร็จพี่ชัดชัยบอกย่าลินสวัสดีครับ เนี่ยคนกวนขี้เหนียวขนาดไหนทุกคนไม่ติดกระทะเลย จริงดังของที่กระทะนี่อร่อยนะจะบอกให้ทุกคน สี่ชั่วโมงค่ะทุกคน สุดยอด อืม